วันนี้นะคะ เริ่มปูพื้นแผ่นข้างล่างนะคะ เป็นพื้นพื้นห้องนะคะ ปูด้วยแผ่น ปิงปอง ใช้วิธีการปูแบบ สวมเอานะคะ แล้วก็ยิงยิงสกรู จะเป็นจะง่ายมากเลยค่ะในการประกอบข้าว วันนี้ พนักงานมาเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ เป็นสี่คน <laughs> ถ้าสนใจ จะซื้อ หลังคาปิงปอง ไปที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ สามารถซื้อได้ ไปติดต่อซื้อได้มีอยู่ที่เดียวนะคะ หาซื้อได้ที่เดียว ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตามที่อยู่ ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูรัฐวิสาหกิจชุมชนที่เขาจะปลูกเป็นเพาะ กัญชาปลูกกัญชา ควบคุมอุณหภูมิควบคุมแสงทั้งหมดเพื่อเร่งหรือให้กัญชามันเติบโตเร็ว นะครับ อันนี้ เป็นโรงที่เท่าไหร่ไม่ทราบแล้วนะ แต่เห็นว่ามันอยู่ใกล้บ้านแถวจังหวัดสุรินทร์ก็เลยตามมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็น นะฮะอันนี้ก็ใช้ทั้ง หลังคาผนังพื้นทั้งหมดเลย พื้นนี่ก็ใช้หนาหกเซน ถามเจ้าของแล้วว่าทำไมถึงมาใช้เลือกของปิงปอง เขาบอกเขาดูแล้วว่าอันเนี้ย น่าจะทนกว่าแข็งกว่า ดีกว่าแน่ๆเลย เห็นเฮียขึ้นไปยืนเหยียบแล้วมันไม่หัก เขาก็เลยตัดสินใจซื้อของ ปิงปองทั้งหมดทั้งผนังและหลังคาเลยนะครับที่เห็นก็คือผนัง นะครับแต่ต้องข้อสังเกตนะครับ เอ่อต้องเป็นของแท้ที่ผลิตจากโรงงานที่เดียวในอำเภอสีคิ้วติดถนนมิตรภาพเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างใน ว่าวิธีการติดตั้งทำยังไง เหมาะครับ เหมาะทำโรงกัญชาเพราะมันควบคุมอุณหภูมิได้จริงนะครับ อ่ะ เนี่ยฮะเห็นไหม ผนังที่กองพร้อมที่จะติดตั้งซึ่งเขายังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ข้างนอกนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ หลังคา ห่างสี่เมตร จากจากแปรตัวโน้นมาถึงแปรตัวนี้จริงนะครับอันนี้ผนังภายในเป็นชนิดเรียบ เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นผนังภายนอก เป็นลอนลูกฟูกเพื่อเพิ่ม การแข็งแรงเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะ แข็งเนี่ย เนี่ย มันไม่ สะเทือนเลย เนี่ย พื้นก็ คนงานเขาก็ยืนนั่งกวาดอยู่นั่นนะ พื้นเป็นอลูซิงค์ ไม่เป็นสนิม เนี่ย เขาก็จะเอากระถางมาวางปลูก ต้นไม้ เนี่ย พอเป็นเคลือบอลูซิงค์ไปแล้วมันไม่เป็นสนิมนะครับ อ่าขึ้นมา มือกล้องขึ้นมา เนี่ยฮะเหยียบเดินกันได้เนี่ย เนี่ยไม่มียวบเลยเนี่ยพื้นของปิงปอง มาทำโรงเรือนกัญชา โรงเรือนปลูกกัญชา ต้องบอกว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องสนิมนะ ไม่ต้องกลัว เจ้าของโรงกัญชาโรงนี้เขา ไม่ปูกระเบื้องทับด้วยเขาบอกเขาจะเอาอย่างนี้เลย เพราะทางโรงงานเนี่ยทางผมนี่ยืนยันว่ามันไม่เป็นสนิม แต่เวลาติดตั้งติดอะไรก็อย่าให้มันเป็นรอยข่วน แค่นั้นแหละ บางบ้านเหลือเศษๆเอาไปทำฝาโอ่งก็ไม่เห็นมันเป็นสนิมเลยเนี่ยจะเล่าให้ฟัง เนี่ยอันนี้ผนังแบบเรียบ เนี่ยดูสิเนี่ยแข็งไม่แข็งดูสิเนี่ย เนี่ย จากเนี่ยมาเนี่ยสามเมตร เนี่ย รั้ว กองอยู่เนี่ย อ้าวก็ไม่มีอะไรท่านผู้ชมก็ดูเอาคิดเอา จะเอาไปสร้างบ้านแปลงเมืองก็คิดให้ถ้วนถี่ได้ของแท้ไหม